وصحبه ومن والاه وبعد ผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ สิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้ศรัทธาทุกคน4ประเด็น เรามาถึงประเด็นลำดับที่4นะครับนั่นก็คือการอดทน อดทนต่ออะไรครับอดทนต่อการนำตัวเองไปสู่การเรียนรู้ทำความรู้จักกับอัลลอฮ์กับท่านนบีกับอิสลาม จากนั้น อดทนที่จะปฏิบัติตามความรู้ที่ได้เกิดขึ้น ลำดับถัดไปครับนั่นก็คือการอดทนในการดะวะห์เชิญชวนเรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่ทำหน้าที่ในการเรียกร้องผู้อื่นไปสู่ความดี ไปสู่อิสลามไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาย่อมได้รับความเดือดร้อนนะครับเพราะมนุษย์เรา มันเป็นธรรมชาติที่อัลลอฮ์สร้างมาเมื่อใครก็ตาม มาเชิญชวนมาเรียกร้องไปสู่ทำความดี ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยพอใจเว้นแต่บุคคลที่อัลลอฮ์เปิดใจให้รับสิ่งดีที่ถูกเชิญ ที่ถูกเรียกร้องเชิญชวนนะครับซึ่งจำนวนบุคคลที่ถูกเปิดใจเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ฉะนั้นพี่น้องครับ ผู้ที่ทำหน้าที่ในการเรียกร้องผู้อื่นไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปสู่ความดีเนี่ยต้องอดทนนะครับแล้วความเดือดร้อน ในการเรียกร้องเชิญชวนผู้คนไปสู่อัลลอฮ์หากว่ามันยิ่งทวีคูณนับวันยิ่ง ทวีความรุนแรงขึ้นแสดงว่าชัยชนะหรือความสำเร็จที่ผู้ที่ทำหน้าที่ในการเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์เนี่ยเริ่มที่จะ ประสบเริ่มที่จะได้รับแล้วเริ่มที่จะใกล้เข้ามาแล้วนะครับฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งจะได้ถือว่าได้รับชัยชนะในการดะวะห์ในการเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาต้องเห็นกับตาในการมีชีวิตอยู่ของเขาคือเขามีชีวิตอยู่แล้วก็จะเห็นผลนั้นทันตาเลยไม่ใช่นะครับบางทีเขาอาจจะเสียชีวิตไป แต่ การที่เขาเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีผลมันจะเกิดหลังจากที่เขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ ซึ่ง การได้รับความสำเร็จในการดะวะห์ในการเชิญชวนของเขาก็คือการที่คำพูดของเขาสิ่งที่เขาเรียกร้องสิ่งที่เขา ต่อสู้มาโดยตลอดได้รับการยอมรับ ได้รับการตีแผ่ ได้รับการนำถูกได้รับการถูกนำไปยึดใช้ปฏิบัติตามนะครับ นี่ถือว่าเขาประสบความสำเร็จในการเรียกร้องผู้คนไปสู่ความดีแล้วก็ไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นผู้ที่ทำหน้าที่และก็มุสลิมทุกคนจะต้องทำหน้าที่นี้นะครับนั่นคือการเรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องอดทนในการที่จะ ดะวะห์เรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์และความดีและก็อดทนต่ออุปสรรคต่างๆนานาประการที่เขาต้องเผชิญ แล้วก็ต้องอดทนกับบุคคลหรือว่าหน่วยงานที่ สร้างความเดือดร้อนให้กับเขา ท่านนบีทุกนบีรอซูลทุกท่าน ที่เพราะว่าทุกท่านมีภารกิจในการเรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ละท่านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนกันทั้งนั้นในการทำหน้าที่นี้นะครับในการทำหน้าที่เรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รอซูลแต่ละท่านนะฮะได้รับความเดือดร้อนได้รับการต่อต้านจากกลุ่มชนของแต่ละท่านเนี่ยฮะทั้งคำพูดทั้งการกระทำต่างๆนานา อายะห์กุรอานเยอะแยะมากมายที่อัลลอฮ์เล่าให้เราฟังอย่างเช่น كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون ซูเราะห์อัซซาริยาตอายะห์ที่52ที่อัลลอฮ์เล่าให้เราฟังโดยสรุปว่าทุกรอซูลก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดรวมถึงท่านนบีมุฮัมมัดด้วย พอมาเรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์และก็สู่การทำความดีนะครับเขา ผู้คนเนี่ยจะสร้างความเดือดร้อนจะทำร้ายด้วยคำพูดบอกว่าเนี่ยคุณเป็นบ้าคุณเป็นนักไสยศาสตร์อะไรเนี่ยเป็นคำพูดที่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจทำลายความรู้สึกนะครับแต่นี่คือเป็นรูปแบบหนึ่งในการสร้างความเดือดร้อนนะครับแล้วบางคนถึงขั้นมีการฆ่ามีการขู่อะไรต่างๆนานานะฮะอัลลอฮ์กล่าวว่าวะกะซาลิกะญะอัลนาลิกุลลินบียินอาดูวัมมินัลมุจริมีนและเช่นนั้นแหละเราได้ให้ทุกนบีมีศัตรูที่เป็น ผู้ก่ออาชญากรรมหมายถึงว่า มีคนที่ต่อต้าน การเรียกร้องนบีแต่ละท่านนะครับบางคนก็ถูกนบีบางท่านเนี่ยถูกขู่ว่าจะฆ่าแล้วก็บางท่านก็ถูกฆ่าจริงๆนะครับนี่คือ อุปสรรคหรือว่าความเดือดร้อนที่ผู้ทำหน้าที่ในการเรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์และความดีเนี่ยจะต้องเผชิญนะครับแล้วเราต้องโต้ตอบด้วยกับพฤติกรรมเหล่านี้ด้วยกับอะไรครับเราโต้ตอบพฤติกรรมเหล่านี้ ปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ในการดะวะห์ในการเรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์เนี่ย ด้วยกับความอดทนนั่นเองนะครับ ท่านนบีของเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมนะครับ เรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์ ถูกทำร้ายถูกกล่าวถูกใส่ร้าย ถูกกล่าวหาด้วยข้อกล่าวหาต่างๆนานานะครับจนกระทั่งท่านนบีถูก รุม ทำร้ายนะครับเลือดไหล แต่ท่านนบีเนี่ยอดทนนะครับเอามือเนี่ยมาลูบที่หน้าผากที่เปื้อนด้วยเลือด และท่านนบีกล่าวว่าอัลลอฮุมักฟิรลิกอมีฟะอินนะฮุมลายะละมูนโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงอภัยโทษแก่กลุ่มชนของฉันด้วยเถิดเพราะพวกเขาไม่รู้ ซุบฮานัลลอฮ์นี่คือความอดทนและความเมตตาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราในฐานะเป็น ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็ต้องยึดรูปแบบของท่าน ความรู้สึกของท่าน ในการเผชิญกับการดะวะห์นั่นก็คือการอดทนและการมีความรู้สึกเมตตาต่อผู้ที่เรา เรียกร้องพวกเขาไปสู่อัลลอฮ์และไปสู่ความดีพี่น้องครับการอดทนนั้นแบ่งเป็น3ประเภทด้วยกันประเภทที่1ก็คือการอดทน ต่อการทำความดีหมายถึงการควบคุม จิตใจตัวเราควบคุมตัวเราให้ทำสิ่งดีๆให้ทำสิ่งที่เป็นอิบาดะห์ที่เป็นการตออะห์ที่เป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์อะไรที่เป็นอิบาดะห์ที่ทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เราพยายามควบคุมตัวเองให้ทำในสิ่งนั้นๆนะครับประเภทที่สองของการอดทนนั่นก็คือการอดทนต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามหมายถึงการควบคุมอารมณ์จิตใจตัวเองไม่ให้กระทำ สิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม เพราะสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสิ่งที่มันสอดคล้องกับอารมณ์ใฝ่ต่ำสิ่งที่อารมณ์ใฝ่ต่ำต้องการนะครับแล้วก็ชัยฏอนยั่วยุแต่เราต้องควบคุมตัวเองไม่ให้กระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประเภทที่3ของการอดทนนะครับนั่นก็คือการอดทนต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดมานะครับ ที่เราเรียกว่าบททดสอบต่างๆนานาในชีวิตเราในครอบครัวเราในตัวเราเองนะครับสิ่งเหล่านี้เราต้องอดทนทีนี้สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดมาเนี่ยครับเราสามารถแยกได้เป็น2ประเภทประเภทแรกก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดมาที่มาโดยธรรมชาติ นะครับที่มาโดยธรรมชาติโดยที่ ไม่มีคนมาเป็นเหตุ ให้เกิดสิ่งนั้นๆนะครับประเภทที่2นะครับก็คือการอดทนต่อสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดมาผ่าน บุคคลคนหนึ่ง หรือว่าจำพวกหนึ่ง คือนั่นก็คืออย่างเช่นการมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเรานะครับมาสร้างความเดือดร้อนมาพูดจาใส่ร้ายมาพูดจาทำให้เราเสียความรู้สึกทำให้เราเสียกำลังใจในการที่จะทำหน้าที่ เรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้ถือว่าเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ผ่านศัตรูอิสลาม นะครับทั้งหมดนี้เราต้องอดทนเพื่อที่จะให้ เราประสบความสำเร็จในการดะวะห์ของเราฉะนั้นการอดทนเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทุกคนนั้นจะต้องเรียนรู้และจะต้องเป็นคุณสมบัติที่ผู้ศรัทธาเอามาประดับตัวเองให้ได้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน